ฉันบ่เห็นหุงเลยบัด
เด้มอง
สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราวง
ฮะ
ศรีธัญญามุนวิปุ้ยศิลป์
พวกอย่างนี้
สามกรุ๊ปเกิร์ล
เออ ค่ะ
อยู่กับช่องป้าอุนะคะ ป้าอุชาแนลเป็นบอ
อือหือ
ใช่ค่ะโอ้มึงตาปะอุง่วงนอน
เออ เจ้าของช่อง
ฮอนหรือหนาวนี่
เจ้าของช่องเอาโอ้ยหนาวเจ้าของช่องก็เว้าบ่เป็น
ว่าบ่เป็นค่ะพี่น้อง
เปิดแล้วก็สิสวัสดีค่ะซื่อๆที่บัดให้หมู่เว้าบ่บัดโอ
<laughs> แมน้ค่ะมื้อนี้ก็คลิปแรกเนาะค่ะมาถ่าย
ย ก็จะเป็นคลิปแรกที่ถ่ายกับแพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวดิ
บอกซื้อซะบอกให้เพิ่นเฮ็ดแตะโดนแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่เป็น
ค่ะ
มาที่นี่เพิ่นสิให้อั่นลูกชายเพิ่นอันมาหาเฮ็ดจักหน่อยเนาะมันก็เฮ็ดบ่เป็นจังสิว่าจั่งใดแม่บ่พาเฮ็ดมันก็สิเฮ็ดซั่น
อังเปาบ่
ค่ะ
บ่
อืม
เนาะ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วคะป้าอุ
ก็หมื่นเท่าไหร่ล่ะ
หมื่นกว่าๆอันบ่
จำไม่ได้
หมื่นกว่าแล้วก็
หมื่นกว่าแล้ว
เออ
ขอบคุณ FC นะคะ
ค่ะ
FC ทั้งบ้านแสงทองฟินแลนด์ FC มาทุกที่เลยนะคะมาให้กำลังใจก็คือว่าเราก็เชื่อว่า
อือหือ
FC ที่ติดตามทุกคนใน วงแล้วก็ญาติพี่น้องของเราก็คือเป็น FC ที่ว่าติดตามแพรวพี่วันฟินแลนด์มาและก็ เห็นผู้นั่นผู้นี้ก็สิอุ้ย คนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครเอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นว่า
อือหืออือหือ
เข้าไปติดตามเข้าไปดูซึ่งก็เป็นเครือญาติของเรานะคะ
ครับ
พี่น้องก็เลยแบบว่า เมตตาแล้วก็ ไปติดตามให้กำลังใจแล้วก็เบิ่งคลิป
เดี๋ยวนะ
ต่างๆนานา
พูดไปเลย เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านตกเฟรม
โอ้ย เจ้าของช่องผมย่านตกเฟรม
ดีที่ฉันหน้าดีหน้าขาว
โอ้
สวย
ย
เพราะว่ากล้องเขาดีไง
ปะอุบกาบกาอยู่ไกลเลยค่ะ
<laughs> ป้าอุบว่าพันทาห้าแป้งมาสั่น
มื้อนี้ปะ
อืม
ยายกันได้ว่ายังก่อน
อุ หืม
เอาอย่างท่าไปยายว่ายังก่อน
ปะอูไว้ทาแป้งมื้อนี้
เอาขี้เท่าท่า <laughs> ยายมันก็ได้เอาขี้เท่าท่ามันมา
เอาขี้เท้าทาบ่ อันนี้บ่ค่ะ
อืม
ค่ะการปะอูกลับมา ขอบคุณน้องๆเนาะค่ะสิใส่ว่าขอบใจมันก็จะจังไดเนาะค่ะถึงเขาจะเป็นน้องเป็น
อืม
ทั้งญาติญาติผู้น้องพร้อมเป็นน้องพร้อมนะก็ต้องใช้คำว่าขอบคุณเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่ น้องทั้งสองผลักดัน
นี่ดิน้องกำลังยางน้ำหลังนายกับน้องเพื่อน
<laughs> ผลักดันเนาะค่ะน้องแบบว่าสนับสนุนให้เฮาเฮ็ดแบบคือจังเงินผู้ใหญ่บ้านคือน้องแพรวสิเขาก็บอกว่าอุ้ยอย่าไปเฮ็ดคนคือเจ้านี่บ่มีไผเมืองดอกเขาสนับสนุนทุกคนมีแต่น้องว่าเฮ็ดโลดอันไผเฮ็ดไวก็ได้ไวน้องแฮ่งมีแต่สนับสนุนทุกคนนะคะ
แม่น ค่ะ นี่เราอยากให้เฮ็ดค่ะพี่น้องอยากให้ เจริญรุ่งเรืองอยากให้ร่ำให้รวยเบิดเพราะว่าเขามีฐานแฟนคลับอยู่แล้วแพรก็เชื่อว่าแฟนคลับเขาก็ต้องไปติดตามเอื้อยติดตามป้าติดตามผู้นั้นผู้นี้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่ง FC บางคนก็น่าฮักเด้บ่ข้ามโฆษณาเด้บางคนน่ะเพิ่นย้านเขาบ่ได้จังซี่นะซึ่งมันก็เป็นยุคเนาะยุคโควิดที่ว่าหาเงินลำบาก
ค่ะ
ซึ่งป้าอูเพิ่นกับอันแฟนเพิ่นก็เปิดร้าน ติดเครื่องเสียงรถยนต์
ค่ะ
เป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ซึ่งยุคแบบนี้บอกเลยว่าคนก็ save เงิน คน save เงินค่ะ
ค่ะ
คือส่วนมากคนที่มาตกแต่งรถเนี่ย ก็จะเป็นที่แบบว่า คือเงินเหลือเนาะเงินเหลือแล้วก็มักในการตกแต่ง
เงินเหลือส่วนมากเออ ค่ะ
แต่ว่าในยุคนี้ถึงสิมักปานใดก็ต้องอดเอาเพราะว่าคนก็ save เงิน เพราะฉะนั้นมันก็กระทบกันไปเบิด มันกระทบกันเป็นเครือนะคะ ทุกอย่างเลยเนาะก็นั่นแหละ ก็ให้กำลังใจกันตอนนี้ป้าอู้ก็ได้พินแล้วแมนบอ
จ้า
กี่เหรียญแล้วตอนนี้
โอ้ย
ออกระบอกเงิน
ยังจ้า
อ๋อ
<laughs> ป้าอุ้มไม่ขยันลงคลิปเลย
มาที่ยืมมาที่ยืม
บ่ขยันลงมาเพิ่นกะบ้าน
<laughs> ยังพูดไม่เก่ง
เออเออยามว่างๆก็ทักมาโหลดเนาะเดี๋ยวเพิ่น
ยังอายๆอยู่ค่ะ
ก็ดูพี่สาวตัวอย่างสิป้ารุนนะเขาพูดเก่งนะทุกวันนี้พี่น้องค่ะน้องค่ะน้องเห็นต้นไม้ก็ว่าต้นไม้เป็นนั่นนั่นเพื่อนนั่นน่ะเก่งอะไรได้นั่นน่ะ
เอออันแบบ มันคนละแบบเลยค่ะป้าอูกับป้ารุ่นเนี่ย
ใช่ไหม ไม่ป้ารุนสมัยก่อนก็เอาไปด้วยกัน
เราว่าบ่เป็น
นักก็เอาไปด้วยกันแต่ว่าคุณมูนี่บอกอุ้ยเห็นนกกับว่านกเร็ว
เออ เออ
เก่งคืออันไปตีกันอยู่หน้าโรงเรียนสมัยตะกี้น่ะนะ
ว้าย
ก็เล่าให้
เดี๋ยวจะมีคลิปเดี๋ยว
เล่าคลิปนี้ไปเลย
บอ
สายบูด้วยค่ะเนี่ย
เดี๋ยวต้องคนละคลิปเดี๋ยวอันนี้คลิปเป็นคลิปต่างหากของคนละหัวข้อเดี๋ยวว่างๆจะให้ป้าปูป้าอู้นั่นทักมาโหลดว่าว่างบ่
อืม
เดี๋ยวสิซอยคิดคอนเทนต์
อ๋อ
คืออย่างเช่นว่า
ว่างตลอดจ้า
เดี๋ยวคิดคอนเทนต์เลยเดี๋ยวคลิปหน้าก็คือ เกิดอะไรขึ้น
อืม
ป้าอุและแพรวพราวเคยขึ้นห้องปกครอง โรงเรียน
โอ
มัน
รถ้
ยพี่น้อง
บ่เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมหรอกพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่
เอาอยู่นี่สุดท้ายอย่าฟังบอก
จริงน่ะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอกแต่ว่าคือมันเป็นเรื่องพอเขามาอยู่ตรงนี้พอเขามองกลับไปเขาก็เป็นเรื่องขำๆสำหรับ
ค่ะ ค่ะมันก็อยากหัวเนาะค่ะสองเอื้อย
แบบว่าเด็ก
อดีต
น้อง
น้อยอันนักเรียนที่กำลังแบบว่ากำลังห่าวกำลังแบบว่าจังไดล่ะนั่นล่ะตามคือวีรกรรมนี่เด้วีรกรรมเพราะว่าเรียนทันกัน ตอนนั้นป้าอูอยู่ม.6
ค่ะ
แพ้วอยู่ม.3
อืม
ถูกบ่แม่นอยู่
อ่า
ป้าอูอยู่ม.6 แพ้วอยู่ม.3ตอนนั้นก็วีรกรรมตายได้พี่น้องสมัยตะกี้ก็ได้
สมัยนั้นถ้ามีรถผู้ละคันเนาะออกรถมาอีกแล้วพี่น้อง
อืม อืม
คิดจังใดขี่จากเลิงไปจนหอดน้องพอกหอดคนท้องมอเตอร์ไซค์แว่งแว่งแว่งสองคนเอื่อยน้องคนละคัน
อืม อืม
<laughs> ไปหาเลาะ
ม่วนมาสั่นเออเดี๋ยวจังว่ากันคลิปนั้นเดี๋ยวคลิปเขาต้องทิ้งท้ายไปพี่น้องติดตาม
เออ ค่ะ
คลิปนี้ก็ เฮ็ดหยังก็คลิปนี้เฮ็ดหยังก็
มาขอบคุณน้องๆแล้วก็มาขอบคุณ
เออ
FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
จ้า ตอนนี้ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆมีหยังก็เฮ็ดไปถ่ายไปนั่นเดืออยู่บ้านน่ะนี่เด้ถ่ายอั่งเปาก็ออมแอมดิ
อ่า ก็ถ่ายเรื่อยอยู่
ก็ฝึกให้อัน
แต่คือยังพูดไม่เก่ง
ก็ฝึก
แน่บ่เห็น
<laughs> ยังพยาบาล
อั่งเปามันสิเก่งอยู่เด้
บ่อ่านตาบ่เห็นแล้วเริ่มบ่เห็น
แค่ว่ามันบ่นี่ซื่อๆบ่พามันเว้าซื่อๆ
มั่ว
อันม่วนทีวีเฮานะ
ไม่ จ้องโทรศัพท์ก็เริ่มสายตาไม่ค่อยดีแล้วนะช่วงเนี้ย
อ๋อ เออ
พรุ่งนี้ไปตัดแว่นไหม
เพราะว่ามันเห็นเลขเนี่ยไม่เห็นเลยนะตอนนี้
มัน
มันเป็นแบบนี้สิ
ว่ามันมองไปมันจะเบลอไปเลยแบบมัน
ตะกี้ว่าเป็นเด้
อ่า
แพ้แสงไง
แค่
ไม่แพ้มันจ้องโทรศัพท์เยอะเกินไป
ก็นั่นละแสง
เออ เอาละค่ะบัด
ว่าอยากเป็นมนุษย์ไซแวนเด้อขอลอง
ฉันนี่สิใส่แล้วนี่เพราะว่าฉันอ่านบ่ออกเลยฉันเลยใส่แว่นล่ำ
โอ้
ไม่ได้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 
ยไหนค่ะ
นั่นแหละพี่น้อง
อืม
กินอะไรเนี่ยกาแฟ
กินกาแฟตอน6 โมงแลงงงบ่ อืม ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ป้าอุด้วยนะคะใส่แล้วมีหยังมาฝากคือว่ามีหยังมาฝาก
ฝากหน้านี้ค่ะ อาศัยรถบรรลุนเพิ่นเขาอำเภอมื้อนี้
โอ้ยขอบคุณค่
เพิ่นบ่ได้
สนับสนุน
ะ
พา
โดยแบรนด์
อืม
เพิ่นบ่ได้พาไปห้างนะคะเพิ่นพาแวะเซเว่น
แบรนด์ ไม่เป็นไรแบรนด์เนี่ยเคยจ้างพี่บ้านอยู่ออกกล้องได้แบรนด์ซุปไก่แบรนด์อะไรก็เพิ่งกับจ้างอยู่ดูอยู่นี่แบรนด์พี่น้องกินแบรนด์มันจังสุขภาพ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเครือแบรนด์นะ
เอามาฝากน้องๆที่
อืมก็คือแบรนด์
เพิ่นจ้างปีหนึ่งไปมาไม่ได้3-4เทื่อผมได้
บ่ โอ
อืม
แบรนด์เนี่ย
้
คักเนาะจะพอรีวิวโฆษณา
โอ้ยก็ให้รีวิวแน่
อันนั้นเธอเปิด YouTube ไปเห็นแต่อันตรงลงตรงลงตรงลงตรง
เห็นพยาบาลเดินบอกในยูทูบแบบเป็นขนมเล่น่ะน่าเห็นไหม
เห็นจ้า
ตะวันไม่ใช่เหรอ
เออ
ตะวันค่ะ
ก็ตะวันกะลีเป็น
อ่าเขาเป็นแบรนด์
อ๋อเป็น
เลแต่
เป็นเครือ
ของเล
ว่าเป็นของ
ของเขา
ใช่ไหมอ๋อ
เครือตะวันเออนั่นน่ะ
อ๋ออ๋อ
ตะวันนั่นแหละพี่น้องตะวัน
เห็นเรื่อยอยู่ในช่องของป้าอู้บางครั้งมันก็ขึ้นมา
รีบกดหนีใช่ไหมเห็นบักอันนี้กูรีบกดหนีเลย
โอ้
เพราะว่าเห็นดูเท่เหลือเกิน
ในตาที่ภูมิใจเนาะเห็นแบบว่า
ใช่
เห็นพ่อแบบว่าโฆษณาในทีวีใน YouTube นะเอามาขึ้นในเบิ่งพยาบาลเต้นอยู่อ่ะ
ค่ะ ดูสิคะโอ้ตอนมาไม่ทัน
ฟินาเล่น่ะไม่ทันเป็นมาตอนหลังๆแล้ว
ตอนแรกไม่ทัน มา
อืม
8 นาที
ตอน ขึ้นเตยเออมาไม่ทัน
นั่นแหละพี่น้อง
นั่นนะโอ้ตาข่อยบ่ดีแสบตาให้เลย
บ่เห็นหุงเลยค่ะพี่น้องแต่ละคน
เห็นแตาเจซี
ยืนแทงแง่งอยู่
เพราะว่าได้เปิดทีวีจอใหญ่ๆไว้ข้างหน้าเนาะมันก็
อืม
โอเค
เลย
อันเคยอ่านระบบคลิปอันว่าอยู่บ้านเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะเฮ็ด
ถ่ายไว้แล้วแต่ยังตัดต่อยังทำอันนี้ไม่เสร็จ
อาชีพอะไร เออเออก็เลยสิบ่ได้ลงหยังดอกพี่น้องเอ้ย
เออก็ค่ะอยากแลนมาบ้านนี่แหละค่ะอยู่ช่วงนี้
อืม
ก็โปรโมทแต่ว่ามีร้านของเรากับโปรโมทไปเลยพี่น้อง
ค่ะถ่ายไว้แล้วแต่เหลือ
อืม
ตัดต่อเหลืออันนี้
ตัดต่อ
ถ่ายอังเปาตัวอังเปา คือแบบว่าอังเปาเป็นคนฉลาดนะแต่ว่าด้วยแวดล้อมเนี่ยพ่อแม่ไม่ค่อยพาพูดเนาะคันมาอยู่นี่ก็สิแวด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 พูดแล้วอืม
ค่ะ ไอเพื่อนมาอยากมาอยู่บ้านยายมาอยู่โน่นพี่แอมไม่พูดด้วยเออ
อืมมาอยู่แล้วบ่บ้าน
แต่ว่าเพิ่นอยากมาอยู่นี่
มาแล้วบ่บ้านนี่
มาแล้วก็กลับเมื่อแต่ว่าอาจสิเอาไว้เพราะว่า จันทร์อังคารนี่เพิ่นบ่ได้เรียนออนไลน์
ไม่กลัวอยู่แล้ว อืม
เตรียมเปิดเทอมวันที่1
ฮะ
อันย้าน
สิไปโรงเรียนแล้วตินี่
นักเรียนสิเปิดวันที่1นี่จังว่าย้านค่ะ
โอ๊ย บ่ต้องให้ไปดอก
ขนคิงลุก
บอกตรงๆเลยว่าถ้าแพ้พานานิตาใหญ่นี่คันสถานการณ์โควิดยังบ่ทันเซาแบบนี้ข้อยบ่ให้ไปโรงเรียนเด้อลูกข้อยบ่ซื่อซะบ่ให้ไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืมเนาะโอเคก็คลิปนี้อ่ะก็ฝากช่องป้าอูเดี๋ยวให้ป้าอูพูดปิดคลิปนะคะ
โอ้ยฝากอูสิวางเนี่ยเนาะค่ะค่ะก็ขอบคุณ FC ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ FC น้องๆเนาะค่ะที่ ให้สนับสนุนให้กำลังใจป้าอูเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทั้งสอง
ค่ะ
บ่ถิ่มบ่ป๋าพี่น้องเนาะ อันแบบผลักดัน อยากให้เฮามี อยากให้เฮาอันนี้หารายได้อีกทางหนึ่งคือกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ จั่งใดคลิปนี้ป้าอูก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องป้าอู
ให้ช่องนะ เปิดช่องแล้วบัดเนี่ยไปมา
บ่ ปกติจะเว้าแต่ภาษาอีสานเนาะค่ะ มาคลิปนี้น้องพาเว้าไทยก็เลยเว้าไทย
ทั้งไทยทั้งลาวไปนำกันเบิดล่ะพี่น้อง
แต่ว่าตามธรรมชาติของป้าอูนี่จะอีสานปนไทย เพราะว่าเว้ากับลูกๆอยู่บ้านเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาเว้าไทยนะคะ ก็สิไทยแน่ อีสานแน่ปนไปนะคะ
ครับ
ค่ะ โอเค
ค่ะ
โอเค
ฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บ๊ายบาย
บ่เว้าลาวปนก็ได้ตัวไทย